เลย
ก็นี่ไง
ชื่ออะไรเป็นใคร
นี่
ดำดงชื่อดำดงไม่เอา
ชื่อว่าชื่อว่าดำดงคนสวย
นี่เหรอสวย
ดำดงคนสวยมาก
สภาพดูไม่ได้
ฮะ มันออกเสียงว่า
เอา
อะไรนะ
เอา
เอาพาน ปากดีวิ นี่ปาน
ดูจะให้เขาพูดดิ เสียงมันเครือเนี่ยเนี่ย
มาเป็นบ้าไปทั้งเมืองเนี่ยทำไง แหม รำคาญมากเลยนะทำไง
เอาเลือดจากคนเนี้ยไปลดล่างม้าตัวเนี้ย
เนี่ย เทพธิดาเนี่ย
เทพธิดาเดินดินเนี่ย
ลดลดล่างมา
นี่เขาสวยแล้วนี่นี่น้องมันก็สวยแล้วนี่
สวยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปฉีดเพิ่มอีกแล้วเนี่ยเริ่ม
เหมือนไหม
เริ่มไม่ตึงแล้ว
เดี๋ยวเอาเลือดจะช่วย
เอาเอาจัดการ
รู้แล้ว
อะไรกันเสด็จพี่ช่วยผมฉันก่อนสิ
ลงไปข้างล่างไปเดี๋ยว